สวัสดีครับ อาจารย์หงส์นะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่อง ปฏิบัติธรรมที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์7วัน ในตอนที่2นะครับ ผมจะขอเล่าถึงการออกบิณฑบาตในตอนเช้าของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับ ในตอนเช้ามืดเนี่ยก็จะมีรถ2แถวหลายคันนะครับ มารับพระที่ศาลาใหญ่ ซึ่งมีชื่อว่าศาลาสิ้นคิดนะครับ เพื่อไปบิณฑบาตที่ตลาดช่องเม็ก ฆราวาสที่ออกไปบิน ด้วยเนี่ยก็จะนั่งรถกระบะ อีกคันหนึ่งไป แล้วก็จะมีตะกร้าสำหรับเก็บของ จากบาตรพระไปด้วย พอไปถึงตลาดพระทั้งหมด200 กว่ารูปนะครับ ก็ <laughs> เข้าแถวยาวมากๆ ออกเดินบิณฑบาตพร้อมกันนะ ผมมาครั้งแรกผมก็ไม่รู้ทางว่า จะต้องเดิน ทางไหน สายไหน ผมจึงเดินตาม แถวไปเรื่อยๆนะทุกคนที่เป็นฆราวาสเนี่ยก็ถือตะกร้าเดินตามพระ ผมมองเห็นว่าการเคลียร์ของออกจากบาตรพระทั้ง200กว่ารูปเนี่ย หากไม่ทำให้เป็นระบบมันจะดูลำบากมากๆเลยนะครับ เพราะเราไม่รู้ได้เลย เพราะว่าเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่า บาตรของพระองค์ไหนจะเต็มก่อน ซึ่งผมก็พยายามเฝ้าสังเกต <coughs> คือพระแถวหน้าประมาณ 10-20 รูปข้างหน้าเนี่ย จะมีฆราวาสเจ้าประจำเดินตามอยู่ตลอด และก็จะมีคนใส่บาตรอยู่เรื่อยๆนะ และก็จะมีคนที่ <coughs> ใส่บาตรอีกประเภทหนึ่งนะ ก็คือการเลือกนาบุญที่จะใส่บาตร คือเขาจะอยู่ห่างๆหน่อยนะครับ <coughs> แล้วก็เล็งดูว่า หากครูบาชาย ครูบาทุยผ่านมาเมื่อไหร่เนี่ย เขาก็จะเดินเข้าไปใส่บาตรท่านทันทีนะ จะไม่ใส่บาตรกับพระรูปอื่น ครูบาชายท่านเดินบินอย่างเดียวนะครับ ก็เป็นปกติ แต่ครูบาทุยเนี่ย บางทีท่านเดินผ่านแม่ค้านะ ท่านก็อาจจะแวะซื้อของจากแม่ค้าเจ้านั้นเจ้านี้อย่างเงี้ย ก็มีทั้งขนม มีข้าว มีผักสดบ้างเนี่ย คือจะต้องมีคนที่ถือตะกร้าเดินตามประกบครูบาทุยอยู่ตลอดนะครับ <coughs> แล้วก็จะมีคนอีกประเภทหนึ่งนะ ที่ชอบใส่บาตรกับ พระรูปสุดท้ายของแถว คือผมเจอพระ 2-3 รูป ท้ายแถวทีไรเนี่ย ของแทบจะเต็มบาตร บางวันก็ล้นบาตรเลยก็มีนะครับ เดินแบกของตั้งไกลนะ ไม่มีคนมาเคลียร์บาตรให้ท่าน การออกบิณฑบาตวันแรกเนี่ย ผมก็แทบจะเก็บข้อมูลได้ครบละ วันต่อมานะครับ <coughs> ออกบิณฑ์ วันที่2ผม จึงไม่เดินตามพระละ ผมจะไปยืนดักรออยู่เป็นจุดๆหากพระรูปไหนต้องการเคลียร์ของในบาตรผมก็ รอรับได้เลยทุกรูปจนหมดแถวนะ ซึ่งก่อนที่พระจะเดินบิณฑ์เนี่ย ผมก็จะเดินแยกออกไปใช่ไหมก็มีฆราวาส2คนสังเกตว่า ผมคงจะมีคำถามว่าผมเดินแตกแถวออกไปทำไมประมาณเนี้ยนะ พอเขาเดินตามพระ มาเรื่อยๆนะก็มาเจอผม เขาจึงเข้าใจว่าผมกำลังทำอะไรอยู่ ก็คือผมก็ไปยืนดักรอเนี่ย พระทุกรูป200กว่ารูปเนี่ยก็จะเห็นหน้าผม <laughs> ตลอดเลยนะทุกรูปจะเห็นหน้าผมยืนรอดักอยู่เป็นจุดๆ พอออกบิณฑ์วันที่3นะครับก็มี <laughs> ฆราวาสอยู่3คน ที่ แตกแถวออกมายืนดักรอเหมือนผมนะทำให้งานสะดวกขึ้นง่ายขึ้น คือผมเนี่ยเป็นคนที่เห็นอะไรแล้วมันติดขัดไม่ลื่นไหล ผมก็จะชอบเข้าไปเปลี่ยนแปลงมันแบบเนียนๆซึ่งผมก็ไม่รู้ ว่าตั้งแต่ผมออกจากวัดมาเนี่ย จะยังมีคนทำแบบผมอยู่หรือเปล่า ออกบิณฑ์วันที่4นะครับ <coughs> ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ ทางวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยได้ไปบิณฑบาตที่ โขงเจียมนะ ผมไปครั้งแรกก็เห็นว่าเขาจัด งานได้ยิ่งใหญ่อลังการมากๆคนมารอใส่บาตรแถวยาวเต็มถนนเลยนะ คำว่าช่วยกันหิ้วตะกร้าเคลียร์ของในบาตรเนี่ยวิ่งไปวิ่งมาเพื่อเอาของในบาตรไปใส่หลังรถกระบะของวัดนะ ซึ่งก็ใช้รถกระบะถึง2คันนะ เต็มหลังรถเลย ท่านคิดดูว่าพระ200กว่ารูปคนใส่บาตรเต็มถนนเนี่ย <coughs> ของในบาตร พระเนี่ยแป๊บเดียวก็ล้นแล้วแป๊บเดียวก็ล้นแล้วอย่างเงี้ย ผมจำได้ว่าผมไปวิ่งไปวิ่งมานะเพื่อเอาของไปใส่หลังรถกระบะกับวิ่งมารับของที่บาตรพระเนี่ย ประมาณครึ่งชั่วโมงอะ เหนื่อยสุดๆเหมือนกันนะครับ ผมขอแถมเรื่องของการออกบิณฑบาตของหลวงตาสินทรัพย์หน่อยนะครับ คือก่อนที่ผมจะมาวัดประมาณ 2-3 เดือนเนี่ย ในโลกโซเชียลมีข้อสงสัยกันว่า ทำไมหลวงตาสินทรัพย์ จึงเป็นพระอยู่องค์เดียวที่ใส่รองเท้ามาบิณฑบาตนะ พระรูปอื่นก็ไม่เห็นมีใครใส่รองเท้านะ มันจะมีพวกที่ไม่ชอบหลวงตานะคอมเมนต์ว่าให้หลวงตาไปต่างๆนานา ซึ่งมันก็มาคอมเมนต์ในเพจผมว่า ทำไมพระสินทรัพย์ถึง ใส่รองเท้าอย่างเงี้ย <laughs> ผมก็คอมเมนต์ตอบกลับไปว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ถ้าอยากรู้ท่านก็ไปถามทางเพจวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์สิครับมาถามเพจผมทำไม แล้วผมก็ได้รู้มาว่าการที่หลวงตาสินทรัพย์ไม่ใส่รองเท้าออกบิณฑบาตเนี่ย เพราะเท้าท่านเป็นเชื้อรานะครับ หมอสั่งให้ท่านใส่รองเท้านะ ห้ามเหยียบพื้นสกปรก พวกเกรียนคีย์บอร์ด ทั้งหลายที่คอยจับผิดพระที่ตัวเองไม่ชอบเนี่ย หากมันเห็นว่าผิดวินัยโน่นนั่นนี่นะ มันก็จะคอมเมนต์โจมตีทันที ทั้งๆที่มันก็ไม่ได้รู้อะไรเลย แถมพวกนี้ส่วนมากมันไม่เคยบวชเป็นพระเลยสักครั้ง ในสมัยก่อนเนี่ย ถนนหนทางเป็นพื้นดินนะครับ แทบไม่มีขยะเลย แต่ในสมัยนี้นะครับ พื้นถนนเป็นยางมะตอยหรือคอนกรีต ข้างทาง อาจจะมีขยะมากมาย เช่น อาจจะมีเศษแก้ว ตะปูหรือเข็มอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่ปลอดภัยกับเท้าเปล่า บางวัดถึงขั้นอนุญาตให้ใส่รองเท้าออกบิณฑบาตได้เลยนะครับ ผมจะบอกว่าพระสมัยนี้ส่วนมากนะครับ จะเดินบิณฑบาต ผ่านตลาดสดนะครับ ซึ่งหากใคร เคยเดินเนี่ย จะรู้ว่าพื้นมันสกปรกมากแค่ไหน มีทั้งน้ำขังน้ำเน่าน้ำเสียนะ และพระต้องเดินด้วยเท้าเปล่าเหยียบพื้นแบบนั้นเนี่ย ถ้าเท้าเป็นแผลมีโอกาสติดเชื้อได้เลยนะครับ ไอ้พวกที่บ้าพระวินัยทั้งๆที่ไม่เคยบวชเนี่ย ไม่เคยมาเดินตลาดสดด้วยเท้าเปล่า วันๆเดินแต่ในห้างมันจะไปรู้อะไร ก็จบเรื่องของการบิณฑบาตของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ไว้เท่านี้นะครับ ตั้งแต่ผมไปทัวร์วัดหลายๆวัดมาเนี่ย <coughs> ผมตกใจกับ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์มาก คือพระหรือนาคที่เตรียมจะบวชเนี่ย จะต้องตื่นตั้งแต่ตีหนึ่งอะนะ <laughs> เพื่อมาทำความสะอาดศาลา และจัดเตรียมอาสนะเตรียมฉันในตอนเช้า ผมก็แปลกใจเหมือนกัน วัดโดยทั่วไปปกติอะนะ คนที่จะต้องมาทำความสะอาดศาลา เตรียมอาสนะเนี่ย ก็จะต้องเป็นฆราวาสและเณรนะครับ ส่วนพระเนี่ยก็ รอบิณฑบาตอย่างเดียวอะ <laughs> แต่วัดนี้ ให้พระทำเองหมดเลย ก็แปลกดีเหมือนกันนะครับ การตื่นนอนของคนในวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์จะมีอยู่3แบบนะครับ แบบที่1ก็คือตื่นตีหนึ่งนะ พระและนาคเนี่ยจะต้องทำความสะอาดศาลา เตรียม อาสนะให้พร้อมฉัน <coughs> โดยจะมีโรงฉันอยู่สองที่นะครับ ก็คือที่ศาลาสิ้นคิดและศาลาสิ้นลม แบบที่2คือตื่นตีห้านะ <coughs> ฆราวาสตีห้าเนี่ย ฆราวาสก็จะเตรียมตัวออกไปบิณฑบาตกับพระที่ช่องเม็กนะครับ แบบที่3ก็คือตื่น6โมง ฆราวาสที่ไม่ไปบิณฑบาตเนี่ยก็จะ ยกกับข้าวลงจากรถที่ศาลาสิ้นลมนะ แล้วก็เตรียมอาหารพร้อมถวายพระ เพราะว่าถ้าไปบิณกันหมดเนี่ย กลับมาไม่มีใครเตรียม อาหารให้ถวายพระทันนะ ก็มันจะสายไปอีก ผมขอชื่นชมแม่ชีและผู้ที่ทำอาหารอยู่ในโรงครัว ทุกท่านเลยนะครับ อาหารที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยอร่อยหมดทุกอย่างเลยนะ ผมเป็นคนเหนือเนี่ย ผมก็ไม่คิดว่าอาหารทางภาคอีสานจะอร่อยขนาดนี้นะ จากที่ตั้งใจจะมาผอมที่วัดเพราะจะได้กินน้อยๆ กลับกลายเป็นตักอาหารจนแทบจะเต็มกะละมังทุกมื้อ ทำให้ผมเป็นกรดไหลย้อนนะ เพราะกินอาหารมาก ตอนที่ผมอยู่วัดนะครับ ปากผม จะค่อนข้างบวมมากเลยนะ เนื่องจากเป็นกรดไหลย้อนลมมันดันขึ้น ผมจะบอกว่าค่าอาหารแต่ละวันของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ย มีค่าใช้จ่ายที่สูงมากเลยนะครับ เพราะต้องเลี้ยงข้าวคนที่อยู่ในวัดเกือบพันคนในทุกๆวัน หลังจาก กลับมาจากบิณฑบาตนะครับ ก็มีคน ถามผมว่าอาจจะกินข้าวที่ไหนอย่างเงี้ย ที่ศาลาใหญ่หรือว่าที่ศาลาสิ้นลม ผมมองดูเข้าไปที่ศาลาใหญ่และพูดออกมาว่า ขอไปกินที่ศาลาสิ้นลมสัก3วันแล้วกัน แล้วค่อยเปลี่ยนบรรยากาศมากินที่นี่ แต่พอมาถึงวันที่4เนี่ย ผมรู้สึกว่าผมไม่อยาก กินข้าวที่ศาลาใหญ่เลยนะ ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ คือผมรู้สึกอยู่ในใจว่ามันเลือกที่จะกินข้าวที่ศาลาใหญ่ไม่ได้ แค่รู้สึกแบบนั้น จนกระทั่งผมได้ออกจากวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ แล้วกลับมาถึงบ้านนะ ผมได้ฟังเทศน์ของครูบาทุยเรื่องการกินข้าวที่ศาลาใหญ่ ครูบาทุยบอกว่าที่ศาลาใหญ่ ช่วงก่อนฉันข้าวเนี่ย พลังงานมันจะเยอะมาก มีแต่กิเลสเต็มไปหมด คนที่มองเห็นหรือสัมผัสได้ จะไม่อยากอยู่เลยนะ ที่ศาลาสิ้นคิด ศาลาสิ้นคิดตอน ฉันข้าวนะ ผมก็เพิ่งมาเข้าใจตอนที่ออกจากวัดมาแล้วนี่แหละครับ ว่าทำไมผมถึง กินข้าวที่ศาลาสิ้นคิดไม่ได้เลยสักวัน หลังจากที่พระ ฉันข้าวเสร็จนะครับ ผมก็จะเดินไปที่กุฏิหลวงตานะ เดินดูลมไป ซึ่งจากศาลาสิ้นลมไปที่กุฏิหลวงตาเนี่ย คือไกลมากเลยนะครับ ผมอยู่กับครูบาอาจารย์บ่อยๆ ผมจึงรู้ว่า หลังจากที่ท่านฉันเสร็จ สักพักเนี่ย ท่านจะมารอรับแขกญาติโยมที่จะมาวัดนะ ผมเดินมาจนถึงทางแยกที่จะ ไปกุฏิหลวงตา และได้ยินเสียงหัวเราะของหลวงตาดังมาจากที่กุฏิหน้าผา ผมจึงเดินตามเสียงไป ผมขึ้นไปกราบหลวงตา แล้วพี่ชูศรีก็เรียกให้ผมมานั่งอยู่ข้างๆหลวงตานะ คือในตอนนี้นะครับ คน คือ <coughs> ในตอนนี้เนี่ยคนที่อยู่ใกล้ชิดครูบาอาจารย์จะรู้แล้วว่าผมคืออาจารย์หงส์ภาวนา ผมจะพูดอยู่ในคลิปบ่อยๆว่า หากท่านเจอครูบาอาจารย์แล้วก็ให้พยายามอยู่ใกล้ชิดท่าน เรียนรู้สิ่งต่างๆจากท่านให้ได้มากที่สุด ผมจะชอบอยู่ใกล้กับครูบาอาจารย์ในตอนที่ท่านกำลังรับแขกอยู่นะ เพื่อดูว่าหากมีญาติโยมมาถามเรื่องนั้นเรื่องนี้ท่านจะตอบว่ายังไง ท่านจะแก้ปัญหาให้ญาติโยมยังไง ซึ่งผมก็ต้องคิดก่อนว่าถ้าหากเขาถามผมอะ ผมจะตอบเขาว่ายังไงจะต่างจากหลวงตาตอบยังไงนะ คือการที่เราได้อยู่ใกล้ชิดครูบาอาจารย์เราจะรู้ปัญหาที่เกิดขึ้น ทั้งภายในวัด แล้วก็ <coughs> ปัญหาต่างๆที่เข้ามาหาหลวงตานะ <coughs> ถ้าเป็นเราเราจะแก้ปัญหา ให้วัดได้ยังไงจะช่วยเหลือวัดจะ support ตรงไหนได้บ้างเนี่ย ทางวัดขาดเหลืออะไรเราก็จะมีข้อมูลเกือบทั้งหมด นะครับ เพราะเหตุนี้นะครับ พระอุปถากที่ได้อยู่ใกล้ชิดครูบาอาจารย์ตลอดเวลาเนี่ย จะเก่งมากๆนะ ดูตัวอย่างได้จากพระอานนท์นะครับ พระอานนท์เป็นผู้มีปัญญาสูงมาก แก้ไขปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดี และยังสามารถพูดต่อรองกับพระพุทธเจ้าได้อีกด้วยนะ ในทุกๆเช้าผมต้องเดินมาที่กุฏิหน้าผาทุกวันเพื่อนั่งฟังหลวงตา พูดคุยกับลูกศิษย์ หากใครที่เคยอยู่กับครูบาอาจารย์บ่อยๆหากท่านพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันจะต้องมีเหตุอย่างแน่นอน เช่น อยู่ดีๆท่านก็พูดว่าการใช้เงินเนี่ยต้องใช้ให้เป็นนะ ซื้อในสิ่งที่จำเป็นก่อนเพื่อให้ได้อยู่ได้อย่างสบาย ส่วนในสิ่งที่อยากได้ที่ไม่จำเป็นเนี่ย เอาไว้ซื้อทีหลัง มันก็ยังไม่สาย ซึ่งผมก็รู้แล้วว่าท่านกำลังเทศให้ผมฟังนะ หากอยู่ดีๆท่านพูดขึ้นมาลอยๆเนี่ย มันจะต้องมีเหตุอย่างแน่นอนนะครับมันจะต้องไปโดนหัวใครสักคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นอย่างแน่นอน ถ้าคนมีปัญญาเขาจะรู้ว่า ครูบาอาจารย์กำลังพูดถึงตัวเราอยู่นี่ อย่างครูบาทุยก็เคยเล่านะครับ ว่ามีคำถามจะไปถามหลวงตานะครูบาทุยกำลังจะเดินขึ้นไปถาม หลวงตาก็พูดดังๆใส่เลยว่า ต้องทำอะไรต่อนะทั้งๆที่ ยังไม่เจอหน้าครูบาทุย เลย <laughs> ครูบาทุยท่านก็รู้ด้วยปัญญาของท่านแล้วนะครับว่าหลวงตาพูดถึงใคร จึงเดินกลับกุฏิทันทีนะ หลวงตาจะรับแขกที่กุฏิหน้าผาจนถึงประมาณ 11 โมงนะครับแล้วก็กลับกุฏิของท่าน หลังจากที่หลวงตากลับกุฏิแล้วเนี่ย ผมก็ต้องไปหาที่สิงสู่ใหม่นะ เดินไปเรื่อยๆนะครับ ดูลมไปเรื่อยๆ ความคิดมันก็ขึ้นมาบอกว่า ให้ไปหาครูบาทุย ผมจึงเดินไปที่กุฏิของครูบาทุยนะ หากท่านยังไม่จำวัดเนี่ย <laughs> ท่านก็จะนั่งรอรับแขก อยู่ที่หน้าห้องของท่านบนกุฏินั่นแหละ ผมจะขึ้นไปกราบท่านนะ ท่านก็ชวนคุยหลายๆเรื่องนะครับ เรื่องปัญหาของวัด เรื่องพระ เรื่องเณร ผมว่าครูบาทุยท่านงานเยอะที่สุดแล้วนะครับ เพราะต้องดูแลงบเรื่องของการใช้จ่ายต่างๆ การเบิกของใช้ของพระ การเบิกน้ำปานะ ต้องดูแลพระทุกรูป ต้องดูแลเณร และเด็กเล็กๆจอมดื้อทั้งหลาย แถมยังรับตำแหน่งเจ้าวาดของวัดอีก <laughs> หากมีอะไรผิดพลาดหรือมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ย ครูบาทุยจะถูกตำหนิก่อนเลยนะครับ แถมยังต้องตื่นเช้าไปเทศน์ตอนตีสี่อีกนะ ในวันวันหนึ่งอ่ะ <coughs> ผมอยู่กับครูบาทุยนานมากครับ บางวันอยู่ตั้งแต่เที่ยงจนถึงเย็น เพราะท่านก็รับแขกเยอะเหมือนกัน คนจะบวชพระจะสึก ไหนจะมีแม่ชีมาสอบอารมณ์ พระทะเลาะกัน มีปัญหากันหลายๆอย่างเนี่ย ครูบาทุยท่านก็ต้องดูแลหมดนะ ต้องแก้ปัญหาให้ ตอนที่ผมอยู่ในวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับ <coughs> ผมก็อยู่กับครูบาทุย เป็นแบบปกตินะ ก็ไม่ได้คิดอะไรเลยนะครับ จนกระทั่งผม ออกมาจากวัดแล้วกลับมาถึงเชียงใหม่เนี่ย ความคิดผมมันก็กลับไปไล่ทบทวนความหลัง ในตอนที่อยู่กับครูบาทุยนะ ความคิดผมบอกว่า ก่อนที่จะไป วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ย ผมไม่เคยฟังครูบาทุยเทศเลยนะครับ และไม่คิดว่าจะได้อยู่ใกล้ชิดกับครูบาทุยมากที่สุด ตอนที่ผมเจอกับครูบาทุยครั้งแรกเนี่ย ครูบาทุยก็เมตตาผมสุดๆแล้วนะ พาผมเยี่ยมชมวัด ซึ่งในตอนนั้นท่านคงเห็นแล้วว่า ผมมีบุญสัมพันธ์กับท่านยังไง ซึ่งในตอนที่ผมอยู่วัดเนี่ย ผมไม่ได้เห็นสิ่งนี้นะ ผมไม่เห็นเลย ไม่สัมผัส ได้เลย ไม่สัมผัสอะไรได้เลย ก็มาเห็นตอนที่ออกจากวัดมาแล้วนี่แหละ มาถึงเชียงใหม่แล้วนี่แหละ คือตอนที่ผมอยู่กับท่านเนี่ย ก็มีญาติโยมมาเยี่ยมท่านนะครับ สอบถามท่านถึงปัญหาต่างๆ ซึ่งก็แปลกมาก คือผมช่วยท่าน พูดคุยกับญาติโยมแนะนำสิ่งนั้นสิ่งนี้เพิ่มเติมให้นะ ประมาณว่าสามารถแท็กทีมสนทนาธรรมกันได้เลยนะ ก็เอาไว้คราวหน้านะครับ ถ้าผมมีโอกาสได้ ไปที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์อีกครั้ง อาจจะมีเรื่องนี้เกิดขึ้นก็ได้นะ คือผมมองท่าน ท่านมองผมเนี่ย ก็เหมือนจะรู้ว่าจะต้องพูดอะไรแบบไหนประมาณเนี้ยนะ ตอนที่คุยกับญาติโยม หลังจากที่ผมออกจากวัดมาแล้วเนี่ย <coughs> ผมก็ได้ติดตามฟัง ครูบาทุยอยู่เรื่อยๆนะก่อนหน้านี้ ไม่เคยฟังเทศท่านเลย <laughs> ท่านพูดภาษากลางนะครับหลังๆมาเนี่ย ไม่ค่อยพูดภาษาอีสานเท่าไหร่ทำให้ผม ฟังและเข้าใจง่ายขึ้นมากเลย ที่หน้ากุฏิของครูบาทุยจะเป็นห้องคลังนะ ไว้เบิกของใช้ต่างๆหากวันไหนผมมาหาครูบาทุยแล้วท่านจำวัดเนี่ย ผมก็จะมานั่งเล่นอยู่ที่ <coughs> หน้าห้องคลังนะครับ ที่หน้าห้องเนี่ยจะมีครูบาท่านหนึ่งดูแลอยู่ ซึ่งผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมจำชื่อท่านไม่ได้ ท่านจะใส่แว่นแล้วก็ใช้จักรเย็บผ้าอยู่ แล้วช่วงบ่ายๆเย็นๆเนี่ยที่ห้องคลังก็จะมีพระมาขอเบิกของใช้ต่างๆซึ่งผมก็เห็นปัญหาเยอะมากเหมือนกันนะ พระบางรูปเบิกของไปใช้อย่างสิ้นเปลือง เบิกทุกเช้าทุกเย็นอย่างเงี้ย พอครูบาท่านไม่ให้เบิกก็ถูกว่าต่างๆนานา หน้าห้องคลังจะมีเก้าอี้อยู่นะครับ ครูบาท่านนั่งอยู่ข้างบนนะ <coughs> ผมนั่งอยู่ที่พื้น คือผมเคยบวชอยู่ที่วัดสันประสักวรอุไรธรรมารามอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นวัดสาขาของหลวงพ่อกันหาสุขกาโม และมีหลวงพ่อภูเป็นเจ้าอาวาสนะครับ ที่วัดสันประสักเนี่ยจะเน้นเรื่องความเป็นระเบียบเรียบร้อย การเคารพผู้มีศีลสูงกว่า และเรื่องมารยาทต่างๆเป็นหลักนะครับ ซึ่งฆราวาสจะไม่นั่งสูงกว่าเณร เณรจะไม่นั่งสูงกว่าพระ ด้วยความเคยชินเนี่ยหากมีพระนั่งอยู่ที่เก้าอี้นะครับ ผมจะนั่งกับพื้นนะ ผมนั่งคุยกับท่านอยู่สักพักนะครับ <coughs> ก็เริ่มมีพระมาเบิกของกันละ ครูบาเสือมาถึงก็ มานั่งเฝ้าหน้าประตูห้องขัง พระแต่ละคนที่มาเนี่ยก็ชอบพูดแกล้งครูบาเสืออย่างสนุกสนานนะดูเฮฮาดีแล้วก็มีพระรูปหนึ่งมานั่งอยู่บนเก้าอี้ ข้างหน้าผมนะ <coughs> แล้วเขาก็ชวนคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้อย่างเงี้ย ครูบาที่ใส่แว่นบอกว่า จำได้ไหมคนนี้ใครอย่างเงี้ย ท่านก็นั่งนึกอยู่แต่ก็จำผมไม่ได้นะ ครูบา <coughs> จึงเฉลยว่า คนนี้คืออาจารย์หงส์ภาวนา คือผมโดนพูดแบบนี้หลายครั้งมากเลยนะแต่ก็ยังรู้สึกไม่ชินสักที มันเหมือนหนังซูเปอร์ฮีโร่อะที่ปกปิดตัวเองอะแล้วมาโดนคนอื่นเฉลยว่าเป็นใครอะประมาณเนี้ย คือถ้าผมพูดเองมันอาจจะดูเท่ก็ได้ใช่ไหม ผมคืออาจารย์หงส์ภาวนาครับ <laughs> เหมือนกับโทนี่สตาร์คพูดว่า ผมคือไอรอนแมนเนี่ย พอพระท่านนี้รู้ว่าผมคืออาจารย์หงส์ <coughs> ท่านก็ตกใจนะ แล้วก็ลงมานั่งที่พื้นเท่ากับผมนะ คือผมจะบอกว่าการให้ความเคารพในภูมิธรรมของนักปฏิบัติธรรมเนี่ย มันจะออกมาจากใจนะครับ การที่ท่านลงมานั่งพื้นเท่าผมเนี่ย บอกถึงความเคารพในภูมิธรรมของผม จึงไม่อยากนั่งสูงกว่าผม สิ่งพวกนี้มันออกมาจากจิตใจนะ ไม่ใช่เหมือนสิ่งสมมุติข้างนอกนะ ที่ต้องใส่ผ้าเหลืองหรือใส่ผ้าขาว แล้วผ้าขาวจะต้องเคารพผ้าเหลืองอะไรประมาณนี้นะ สิ่งพวกนี้ออกมาจากใจไม่ใช่สิ่งสมมุติ ท่านก็ได้เล่าให้ผมฟังว่า <coughs> พระในวัดนี้มีบารมีกันมาก เดินสวนกันทีเนี่ยรู้เลยว่าใครธรรมดาหรือไม่ธรรมดา แล้วท่านก็บอกผมว่า ผมชอบที่อาจารย์หงบอกว่าตัวเองสำเร็จเป็นพระโสดาบันแล้ว ผมจึงตอบท่านไปว่า อาจารย์หงที่อยู่ในคลิปเนี่ย จะพูดอะไรก็ได้ที่เป็นความจริง ส่วนผมที่อยู่ตรงนี้เนี่ย จะไปพูดแบบในคลิปมันก็พูดไม่ได้นะครับ อย่างที่หลวงตาสินทรัพย์บอก พระอรหันต์มี แต่ไม่มีใครเป็นพระอรหันต์ พระโสดาบันก็มี แต่ก็ไม่มีใครเป็นพระโสดาบันเช่นกัน พระบางรูปที่อยู่ในวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ย <coughs> ก็มีหน้าที่ต่างกันนะครับ ตามความสามารถ หรือไม่ก็ครูบาอาจารย์แต่งตั้งขึ้นมานะ แต่เท่าที่ผมสังเกตเนี่ย พระท่านจะไม่ค่อยอยากรับตำแหน่งเท่าไหร่ <laughs> ไม่อยากรับตำแหน่งเกี่ยวกับระบบการจัดการต่างๆภายในวัดนะ ที่มีความเกี่ยวข้องกับคนหมู่มาก อย่างเช่นพระที่รับหน้าที่ดูแลห้องคลังนะ ตอนนั้นครูบาเสือรับหน้าที่ <laughs> ดูแลการเปิดปิดห้องนะครับ ก็คือเป็นคนถือกุญแจห้องคลังนั่นแหละ มีอยู่วันหนึ่งตอนดึกๆนะ ผมกำลังเดินผ่านหน้ากุฏิครูบาเสือพอดี เห็นครูบาหมูเอารถพ่วงมาจอดเรียกที่หน้ากุฏิ เพื่อให้ครูบาเสือไปเปิดห้องขัง <laughs> เพราะทางฝั่งกุฏิหลวงตาเนี่ยต้องการเบิกของด่วน แล้วที่ศาลาสิ้นลมนะ ก็จะมีตู้เย็นอยู่นะครับ น้ำปานะจะถูกขนมาใส่ไว้ที่นั่น ผมกำลังนั่งอยู่ที่ศาลาอยู่พอดีนะ ก็มีพระสองรูปคุยกันว่า ผมขอลาออกจากการเป็นคนดูแลน้ำปานะนะครับ เพราะถ้าของหมดทีไรเนี่ย ผมจะโดนพระหลายคนด่าตลอด ว่าทำไมไม่เอาน้ำปานะมาเติม <laughs> เมื่อมีคนหลายๆคนมาอยู่รวมกันเนี่ย ก็ต้องมีปัญหาเป็นธรรมดานะครับ น้ำปานะที่ถูกขนมาทางวัดก็ต้องจำกัดงบประมาณไว้ เพราะราคามันไม่ใช่ถูกๆนะ บางทีขนมาให้เที่ยวนึงเนี่ย กินกัน 2-3 วันหมดแล้วอย่างเงี้ย <laughs> บางคนชอบกินน้ำหวานเนี่ย จนไม่เกรงใจคนอื่นนะ ไม่เหลือให้คนอื่น มาหยิบวันละ 3-4 ขวด มันก็ต้องหมดเร็วอยู่แล้วนะครับ วัดหลายๆวัดจะรู้เลยว่า หากรับเณรเข้ามาบวชเนี่ย <coughs> จะต้องคุมน้ำปานะและขนมให้ดี เด็กพวกนี้เผลอแป๊บเดียวนะ กินของในตู้เย็นหมดเลยนะ <laughs> ใส่ไปเท่าไหร่ก็ไม่พอนะ คนที่รับหน้าที่ดูแลก็เหนื่อยนะครับ เรื่องน้ำปานะเนี่ย ของทางศาลาสิ้นลมเนี่ย ส่งเรื่องไปขอเบิกก็ไม่ได้นะ ทางนู้นก็บอกว่า งบจำกัด <laughs> อาทิตย์ละเท่านี้เท่านี้นะ ท่านที่รับหน้าที่ก็โดนด่าอยู่ทุกวัน ผมว่าการรับตำแหน่งพวกนี้มันก็ดีเหมือนกันนะครับ มันเป็นการฝึกจิตฝึกใจที่ดีนะครับ หากไม่ทิ้งตัวทิ้งตนเนี่ย เวลาเจอคนอื่นด่า ไม่ว่าต่อหน้าหรือลับหลังเนี่ย ก็จะโกรธนะ โกรธเกลียดอะไรประมาณนี้ จนไม่กล้าไม่อยากมองหน้ากัน ก็ฝึกไว้นะครับ <laughs> ฝึกไว้ไม่ให้โกรธไม่ให้เกลียดได้ไหมอย่างเงี้ย จะยิ้มให้กับคนที่เขาว่าเราได้ไหมอย่างเงี้ย ผมถือว่าเป็นการฝึกจิตที่ดีมากเลยนะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปตอนต่อไป ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับฟังคลิปนี้จนจบ ท่านสามารถติดตามคลิปทั้งหมดของผมได้ที่ช่อง YouTube หงส์ภาวนา หากท่านใดมีข้อสงสัยหรือมีคำถามที่จะถาม สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้ที่ Facebook Fanpage หงส์ภาวนา หรือพิมพ์ลงในช่องคอมเมนต์ได้เลย สำหรับวันนี้ ขอให้ทุกท่านมีสติอยู่กับลมหายใจ อายุวัณโณสุขังพลัง สวัสดีครับ